เล่เข้ามาจัดเล่เข้ามา ลงชื่อเลยลงชื่อเลย
ใครลงชื่อก่อนรวยก่อนเอาเงินไปใช้ก่อน
ลงเนี่ยมามานี่มานี่
มานี่มานี่นี่มาลองดู
ลงชื่อลงชื่ออยากรวยไหมอยากรวยไหมอยากรวยไหมมาลงชื่อครับผม
ไม่ได้ทาแค่หน้านะ ทาแขนทาขาก็ขาวได้
ลงชื่อเลยครับอันนี้ไปดูก่อนนะเอาไปดูก่อนไปดูก่อนได้ดมได้นะ เอาเลยเอาเลยนี่
เซ็นเลยจ้า
พอใจแล้วเหรออืม
ไม่อะ แต่ฉันเซ็งอะ คือทำแทบตายสุดท้ายก็สู้พี่ด้านหน้าไม่ได้นี่เชื่อป่ะฉันเดินหาลูกค้าทั้งวันจนมารีน่าไม่คุยกับฉันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แล้วดูพี่ด้านหน้าดิไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ดีลูกค้าก็เดินเข้ามาหาเอง
นั่นก็เพราะพี่ปราบภัยทำด้วยความจริงใจไงคะ ส่วนพี่ลาดหน้าหลอกลวงทั้งนั้น
เอ้ายังไงอะ
ผมไปสืบมาแล้วครับ พี่ลานหน้าเนี่ยไม่ได้มีเอกสารอนุญาตอะไรทั้งนั้นแหละ ส่วนครีมที่ไปซื้อมาเนี่ยก็เป็นครีมที่ไปซื้อมาจากโรงงานแล้วก็ฉลากมาแปะเอา
แล้วทำไมลูกค้าเขาอย่างเยอะ
ก็หวังรวยไงพี่ก็จุดขายของพี่ลาดหน้าคือเงินล้วนๆ
นี่ ถ้านายอยากรวยมากอะนะ อืม ไปขายกับพี่ลาดหน้านู่น
โอ้ย ไม่เอาอ่ะ ต่อให้คนเดินหนีฉันทั้งโรงเรียนนะ ฉันก็จะไม่ไปหลอกใครเขาหรอก
ดีแล้วครับ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดพี่ปราบภัยใช้ความจริงใจเป็นจุดขายเนี่ย ยังไงก็ต้องมีคนซื้อครับ
ขอบใจมากน้อง
เอาใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะเออไม่งั้นจะติดต่อไปเช็คผลได้ไงว่าใช้ดีไหมอ่าใส่ตรงนี้นะ
มาเนี่ยชื่อชื่อคนไหนมามามา
ใส่
เดี๋ยวพี่แบบใครดิ
โหปราบภัยไปทำอะไรมาทำไมดูดีจัง
อ๋อเราก็ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารเสริมนิดหน่อยอะ
หรอ
นี่อาหารเสริมตัวนี้เลยเหมาะกับวัยรุ่นที่อยากดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็สมองไปพร้อมๆกันน่ะ
หรอจริงดิ
สนใจไหม
งั้นพรุ่งนี้เอามาให้เราลองกระปุกหนึ่งนะ
โอเคได้เลยสบายมาก
น่ากินจัง
อะไรน่ากินเหรอ
ก็อาหารเสริมของพี่ป่าภัยไง พี่ป่าภัยครับผมซื้อยกชุดเลย
โอเคเลยขอบใจมากน้อง
ลูกค้าเยอะไว้เฮ้ย เดี๋ยวนี้ขายของไปแล้วเนี่ย มีการใส่เสื้อกล้ามแบบว่าโชว์เรียกสาวๆด้วยเรื่องลูกค้าหน่อย
แบบนี้เนี่ยยอด downline ก็เยอะเลยดิวะฮะ
ยังไม่มีเลย ส่วนใหญ่เขาเน้นมาซื้อของอะ
อ้าว แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นได้แค่เซลล์ ไม่เหมือน ซี อี โอ สกินแกนครีมแบบฉันใหญ่โชว์ก็ไม่ได้
แล้วพี่ราดหน้าไม่กลัวถูกจับเหรอคะ ว่าเป็นสินค้าปลอม ไม่ได้จดทะเบียน แถมไม่มีอย.ด้วยอะ
พี่เป็นใครครับ ทำไมพี่ต้องกลัว สุดท้ายลูกค้าพี่เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้เอง เขาแค่ต้องการคนเป็นลูกข่ายเพื่อเงิน ไหนเด็กๆ ลองพูดสโลแกนให้พี่ฟังสิหนึ่งสองสาม สกินแกนครีม
รวยรวยรวย
เป็นไง
ไหนไหนไหน
เออโธ่
ไหนคนไหน ซื้อครีมจากคนไหน ไหนชี้ให้ดูซิซื้อครีมจากใคร โอ้สองคนนี้เองเหรอ ซื้อครีมจากเขา นี่
ครับ
ดูดูลูกค้าสิฮะใช้ครีมแล้วหน้าเป็นแบบนี้ใครรับผิดชอบ
พี่ฮะเอาไงดี
เอางี้
สองคน โอ้โห พี่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไร ปล่อยเขาชิ่งไป ถ้าเกิดว่าน้องเขาไปแจ้งความเอาเรื่องรับรองตำรวจหาตัวเจอแน่ๆไม่ต้องห่วง
อาจารย์ขอบคุณครับ
อะไร
อาจารย์อย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับ
อะไรอะไรอะไร
อาจารย์
ไม่เอา
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์คืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยครับนะนะผมขอร้อง
เป็นไงอ่ะ อยากรวยเร็วๆอยากรวยเร็วๆมันก็ต้องแลกมาด้วยการเฉียดคุกเฉียดตารางแบบนี้แหละ เห็นไหมเข้าใจหรือยัง
แล้ว
ป่าภัย
ครับ
เราทำดีอยู่แล้วก็ทำดีต่อไปนะตั้งใจเรียนหนังสือนะเป็นเด็กดีนะอืม
อาจารย์ไม่แจ้งความแล้ว
เออป่าภัยเราขอทำธุรกิจด้วยสิ
ขอบคุณมากนะ แต่คือเราว่าเราจะเลิกขายแล้วอ่ะ
หุย น่าจะได้สินค้าดีๆแบบนี้นะ ดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
โอ้ย
อ๋อพี่ทำไมอยู่ดีเลิกทำอะครับ
คือมันไม่ใช่ตัวฉันเลยว่ะ ฉันไม่รู้จะทำต่อไปได้นานแค่ไหนอะ
พี่มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับถอนตัวไม่ทันแล้ว
นี่รู้ไหมถ้าคนขายทุกคนน่ะเขาเป็นเหมือนปราบภัยนะฉันก็คงไม่มีปัญหากับพวกขายตรงหรอก
โอ้ยไม่เอาแล้วมันเหนื่อย
ผมก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วล่ะพี่พูดอะไรแปลกๆอะ
แต่ว่าฟรุตลองคิดดูนะว่าตอนนี้เราอยู่ในวัยเรียนเราก็สมควรตั้งใจเรียนหรือเปล่าล่ะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมันเหนื่อยเพื่อหาเงินอะไรขนาดนี้
แล้วไหนบอกว่าจะทำเพื่อมารีน่าไม่ทำแล้วเหรอ
มารีน่าไม่คุยกับฉันแล้วตอนนี้ ฉันก็เลยกำลังสงสัยอยู่นี่ไงว่าฉันทำเพื่อมารีน่าอยู่จริงหรือเปล่า ลองคิดดูนะ ว่าต่อให้เราหาเงินได้เป็นล้านๆเนี่ย แต่เราไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารักเลย เงินล้านๆมันจะมีค่าอะไรอ่ะ
โอ้ก็จริงเนาะ
จริงจริงไหม
เออ
เอ้ามารีน่าโทรมา
อ้าวเฮ้ย
ฮัลโหล อ่าฮะพรุ่งนี้ใช่ไหมว่างว่างว่าง มะรืนก็ว่างนะ วันอื่นก็ว่างนะเดี๋ยวนี้จะต่อจากนี้จะว่างทุกวันละ
โอ้ยโอ้ย
ว่างได้ฉันให้เธอหมดเลยทั้งวันเลยพรุ่งนี้
หวานไปอีก
โอเค โอเคได้งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฉันให้เธอหมดเลยทั้งวันทุกวัน
ทุกวัน
พรุ่งนี้มะรืนนี้
ว่าแล้วก็มีใครสนสักกระปุกไหมล่ะ อาจารย์ลวนลามนักเรียนชาย
แต่โชคดีนะพี่ที่โรงเรียนเราไม่มีอะไรแบบนี้
มันก็ไม่แน่นะ
อาจารย์เผ่ากฎเขาทำแบบที่เธอโพสต์จริงเหรอ
แล้วใครเขาจะเขียนเรื่องที่ทำให้ตัวเองเสียหายเหรอ
แต่คลิปแค่นี้เนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้หรอกครับว่าอาจารย์เผ่ากฎเป็นคนทำ
เอาจริงๆนะเว้ย ฉันไม่อยากเรียกคนพันนั้นว่าอาจารย์เลยว่ะ
ตอนนี้ผู้ปกครองพานักเรียนลาออกกันเพียบเลยนะครับเห็นเขาบอกว่า เขากลัวลูกหลานเขาโดนอาจารย์เผ่ากฎลวนลามอะ
ไล่อาจารย์อนาปล่อย ให้อาจารย์เขาถือเอง
โชว์ทำอะไรเนี่ย
อันนาไม่เห็นเหรออาจารย์จะลวนลามเธออะ
อย่าเอาความดีที่เคยทำในอดีต มารวมกับความเลวที่เคยทำในปัจจุบันหลักฐานเนี้ย จะทำให้อาจารย์เผ่ากฎติดคุกหัวโตเลย
ใครไม่เชื่อครูไม่เป็นไร แต่ว่าครูขอ พวกเธออย่าทะเลาะกันเพราะว่าครูได้ไหม
นี่อย่าบอกนะคะว่าอาจารย์โดนไล่ออกอ่ะ